สบายดีค่ะทุกคนสบายดีเลยลินสบายดีอลินไม่ได้ไปใส่นะคะทุกคนอยู่บ้านตลอดเลยตลาดก็ไม่ได้ไปเนาะลินเนาะดูม้ากที่ปาตลอดอยากกินขนมอลินก็ย่างไปซื้อร้านข้างๆนี่เนาะนี่อลินไปซื้อมานี่ยไปซื้อมาที่บ้านที่ป้านุนใบเดียวไปซื้อมาเนาะ ซื้อ,อปีโป้อันหนึ่งเนาะอลีนเนาะฮอนแล้วอากาศฮอนแล้วจ้าทุกคนอ,อลีนกินปีโป้เ <c oughs> นาะกินปีโป้อย่างแซ่บเลยค่ะใบไม้ล้นเต็มเลยทุกคนมันเข้ากินกือเข้ามาพี่น้อง มาตรงไหนข้ามาตรงนู้ข้ามาตรงนูพี่น้องอ่าเข้าบ้านเลยบะว้าวมาก็โดนตกใจเอาไม้มากัดจริงคือออกไปจริงก็ตกใจโอ้รีตกใจเลยรีนกีดังรีนกีดังเลยเนาะรีนกีดดังอย่างแรงเลยวะเมื่อนั้นไอ้รีนไปว่ายน้ำเป็นเนี่ยไห มุดมุดลอยโตได้ยังะลอยจะได้เอาโฟมอ่าลอยโตได้แล้วเอาใส่ห่วงยางเนาะเออก็เลยลอยโตได้แล้วก็มันน้ำมันเย็ยนแห้งเนาะไอริน,นเนาะอะไรทิดอ่าไม่มีอะไรเนาะน้ำมันเย็ยนแห้งเนาะนไอรินขน,น,นหนาวส่วนขึ้นพอเพิอพ่อนว่าชวนขึ้นอะ่ะเพิ่นบอกยอมขึ้นเนาะมัวแต่เล่นอยู่ มาขึ้นมาแล้วหนาวซั่นดึดดึดดึดดปากกระดำเลยแต่อีตุลเนาะอลีน่ามืลลนอนล้วเนาะอีตุลหนาวอืมอีตุลหนาวอีตุลอีละหนาวเด้อีละพขอยากเล่นน้ำเป็นบ่กินเป็นอยู่บ่ฮะกินเป็นอยู่ว่ะบีบขึ้นเด้อ หน้าฮ้อนเข้ามาอีกแล้วหน้าหนาวก็ดีแนวนึงเนาะไอรินเนาะมันแบบเย็นสบายหน้าฮ้อนก็นดีแนวนึงแต่ว่ามันฮ้อนแน่จังหน่อยนะไอลินเนะเาะระวังเข้าคอเด้อกัดเด้ <Okay. S 1> อต้องเคี้ยวก่อนได้ฮะให้แม่ถือไว้บอ,อไปใส่เนาะโอ้ เอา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 ดีใจวะฮะเ,เล่นเล่นอื้มโอ้ยแมงวีงมแมงวีพี่น้องเออแมงวีป่ะแมงวีว่ะพี่น้องโอ้โหส่วนลินแล่นเล่นอยู่เฮ้ยวา,นนายฮอนฝันี่เนาะแดดฮอนออแห้งเนาะเออเดี๋ยวตอนแรกแม่พาเล่นหรอก เดี๋ยวตอนแรงก่อนเด้อไจบ้าตอนแรงแดดอ่อนกันเดี๋ยวเมียพาคีไอลินซื้อทานมาใส่ของเล่นแมันบอเอามาใส่อัน A B C ว่ามันเบิดทานโดดแล้วโบได้ใส่จะคือจะมาใส่ใส่หมาไม่ใช่ใส่ A B C ใส่ A B C อันนี้ใส่หมาอใส่หมาบ่าได้ตัวน้อยนี่เนาะ ต้องซื้อตัวใหญ่ก็นี่ต้องซื้อตัวใหญ่ก็นี่ถ้าใส่หมานะต้องซื้อตัวใบเหม็นเด็กอ่าอันนี้มันตัวเล็กตัวเล็กขนาดไหนขึ้นมาหน่อยอืมชื่อ,อ,อว่าอะไรเหม็นนิกอืมอันนี้เล็กเล็กอันนั้นต้องซื้อใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงตัวหมาเนาะไซส์ทานตั้งสามอันเลยเป็นบ้างเอามาแกะกันแกะ เป็นอยู่ว่าพี่ลาไปอามาด้วยค่ A B ะ A B C ค่ะพี่ลาไปอาแผ่น A B C ยูดเตียงมาด้วยค่ะแม่ไซให้โอ้ไก็ได้ตัวนี้ไซก็ได้เนอะเออมาบ<อ>้างนะได้มาไซบ้างไหมลูกใส่ A B C ก่อนอ นี่ล่ะแกะเป็ปี่ยนบ่หนิเก๋ต่โอ้นี่อันนี้ออกมาแล้วอันนึงออกมาแล้วอันที่โอ้โหคนซีไซเองคนนะ่ะเอ้ยใจเปล่นอยู่บอออโบ้แมนเดินทางเรื่องลุกใจเปล่นบ่พิดทางแล้ว มีฝาปิดฝาปิดมันจะไปใส่สอะไรดิโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกอ่ะตกอ่ะตกแ่ะมามาฮะฮึ่มส่วงนี้แกพูดได้เปตลาดเลยเนาะไอนนะะรินเนาะค่ะได้เฮ็ดกับข้าวบันไดเลยเออเฮ็ดยูมัวนี่ต่ำทั่วพันพ่อน้องไอรินกินเนาะ น่ะโอ้มาดังเยูะกดดูอ่ะกดตรงกลางนี่อากดหัว้าวเจ้าจีนเลดิโอ้เสียงดังขนาดอันนี <canonical. S 1> <serial. S 2> ้ปิดเครื่องอันน <estate> ี้ตัวนี้ปุ่มนี้ปิดเครื่องเปิดซิเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ เาสียงก,ก่นอกนเสียงมันดังพูดพอ,อแล้วอาเปลี่ยนภาษาสิเอากดชิดกดผลไม้ลมก้กดตัวตรงกลม ิดอันนี้อะไรกดตรงกลางเห็นไหมกลมๆนะเออกีวี่เห็นไหมเออไอรินกระบอกตามแล้วแม่บ <Mush rooms. S 1> ้า <laughs> นไหนวัเชวินอย่างอีกเน,ะ <P airs. S 1> นาะ <P airs. S 1> อันนี้เดยอันนี้เดยงอันนี้อย่างาอันนี้อย่างบานาน,าน่า banana. Banana. อันนี้แหละกดตรงกลางเห็นกลมๆไหมเออ ก้นตุ้มกลมๆเห็นกลมๆขาวๆเออมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะลิเนาะอัน่โกต้มก็อันนี้มันคือบัด่างไม่มันเสียละบอลลิลลิดโอ้อันนี้อันนี้มันเสียเลขนี่ต้องใส่มัน <Store. S 2> มีเพลงพร้อมเออไรนะก็ตรงเซอเลยอือก็ตรงกลางเห็นกลมๆนี่ไหมนี่นะเห็นมั้ยอ๋ออร่อสนุกเลยทีนี้นะ ตรงกลางใส่ไม่คือโกดกันแหละเบอร์อ๋ออรินนะคะเอาว่าอรินทับมันไว้อยู่เออทับทับมันไว้มันสีบอสมันสีบอสอันนั้นได้หรอทับอันนึงแลยอันนึงไม่ค่อยดดังแหมเพิ่งกินนั่นอย่างบดดดังปะกินช็อคดิมสือวันหรือวันี จิแม,แม่วันแม่วันมันกระดังดีขนาดเนาะแม่ซื้ออันจักบา้านบูฮูตอนนะสร้างมาจากลระสด้าแม่จำอะได้แล้วไอรินมาขีดอย่างใซต์ต็ปเนี่ยวัได้เล่นดนเพราะว่าบัได้ซื้อทานมาคีดว่ามันเสียแล้วแต่มันยังบัเสียเนาะมันยังเล่นได้อยูปป่อ่าแทบเปอร์โอ้หน่นอาอะไอไอรินไอรินมักกินอะไรหรอซีดูอี่เร,ราต้อกินเนะี่ อ๋อลิ้นจ uh. ีเหรอนั่นไงแมวบเคยกินเด้อใส่มักแตงบองอีละมักกินมักแตงใส่น้องเออคิวคำเดน่ะัดทำอืมกินปะ

มี่เห็นกลมๆไหมั้ยโอ้ดอยดังอยู่นี่เอ้าอยเ,เออแล้กกกวกดแล้วกดแหงๆสงส่มันเริ่มเสียแล้วอ,อ,อะบายบายทุกคนเอาบายบายหน่อยลูกบายบายพี่น้องหน่อยเร็วโห่กำลังเล่นอยู่อะบายบายแล้วไหม บายบายพี่น้องนะแม <S <S โ่โอ้โหบอบายบายเลยได้เล่นเราบอกบายบายเลยบ๊นี้บายบายค่ะทุกคน